สวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง มีคนถามเข้ามานะครับอ่าจากคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ย เขาถามมาว่า บักฮูขี้ บักฮูขี้แปลว่าอย่าง คือ ผมอยากจะบอกว่าผมแปลไม่ได้จริงๆเออ มันแปลว่าอะไรบักฮูขี้นี่เออ ถ้าจะแปลเป็นคำอ่ะมันแปลไม่ได้ผมไม่รู้จะแปลว่าไงเออ มันแปลว่าอะไรทุกคนฮะ เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยแปลไปอ่ะ บัก แปลว่ามึงอ่า คุณเธออ่าบุคคลในบุคคลหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่ อ่าฮุคี ฮุคีแปลว่าหูดากอ่า คือนอกจากคำที่แบบว่าผมแปลว่า บักรูตูดเนี่ยเออ ฮุคีแปลว่ารูดากเออ บักรูตูดนี่ถ้าจะแปลนอกเหนือจากคำหมายความหมายคำคำเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะแปลว่าอะไรดีเออ นึกยังไงก็นึกไม่ออก การนำไปใช้ก็ มันจะเป็นคำบ่น คำด่า คำหยอกล้อกันประมาณเนี้ยครับ เหมือนกับเพื่อนหยอกล้อกันเออ ด่ากันอืมบักคุชีเออ บักคุชีเอ้ยเหมือนคำบ่นคำด่าซะมากกว่าอืม คำบ่นให้เพื่อนอะไรมาเนี้ยไม่ได้แบบ ถือว่าจริงจังอ่ะ อ่าเป็นคำบ่นที่ว่าไม่ได้ถือว่าจริงจังหรือว่า อ่าเอาเรื่องอะไรขนาดนั้น มาปังอย่างหวาน สำหรับคลิปนี้ ผมอยากจะปรึกษาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปอ่ะ ช่วยแปลคำว่าบักฮูขี่อืม แล้วคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ย ไม่ผมอ่านหน่อยมันแปลว่าอะไรเออ เอางี้ดีกว่า อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มเราเนี่ยเอออาจจะมีผู้เชี่ยวชาญแฝงตัวอยู่ ถ้ารู้ความหมาย คอมเมนต์บอกผมที ผมก็อยากรู้ ถ้านอกเหนือจากคำว่า คุณรูตูดเนี่ย จะแปลว่าอะไรต่อเออ แต่อ่าแต่นะครับแต่ ห้ามยกตัวอย่างมา ให้บอกตรงๆเลยว่ามันแปลว่าอะไร อืม ถ้ายกตัวอย่างมา มันจะไม่ได้ความหมายอืม มันจะไม่รู้ความหมายว่า ความหมายมันคืออะไร อ่าคนที่เข้ามาอ่านอ่ะเขาจะงงงงเหมือนผมเนี่ย แซ่บคักบักปัง แต่ถึงยังไงก็ ต้องขอขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ ที่ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำว่าบักฮุกีเข้ามา แล้วก็ สำหรับใครที่ มีคำแปลกๆใหม่ๆที่อยากรู้ คำที่เคยโดน เคยโดนเพื่อนล้อ เคยโดนเพื่อนแบบ พูด ให้ฟังให้ได้ยิน บางทีแบบถ้าเป็นในภาษาโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าเออ ชอบโดน เพื่อนบ่นเป็นภาษาอีสาน ชอบโดนเพื่อนว่าเป็นภาษาอีสานอ่าแล้วทีนี้อยากรู้ว่าไอ้คำที่เพื่อนว่าเราทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันพูดมันแปลว่าอะไร อ่า โดนบ่นทุกวันละเออวันนี้กูต้องรู้ให้ได้อะไรประมาณนี้เออ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยเข้ามาอ่า ถ้าผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหาคนที่รู้มาตอบให้ อ่า คือจะบอกว่าบางทีอ่ะมันรู้นะ ความหมายอ่ะมันรู้มันรู้เอาไปใช้ยังไงแต่ความหมายจริงๆแบบเอามาอธิบายให้แบบคนที่เป็นอ่า ไม่ใช่คนอีสานอ่ะ อธิบายให้เขาฟังอ่ะมันยากอ่า มันยากแต่ผมก็จะพยายาม อ่า ทำให้มันเข้าใจง่าย คนที่เข้ามาดูแล้วรู้เลยเออรู้เลยความหมายเนี่ยเออแบบ เช่นคำว่าบักฮาอ่า ฟังปุ๊บเนี่ยคนไทยฟังปุ๊บเนี่ยรู้เลยคนอีสานเพิ่งด่ากูแน่อะไรประมาณนี้เออบักพี่ปอบบักพี่บ้าอย่างเงี้ยเออ เข้ามาฟังปุ๊บรู้เลย สำหรับใคร สำหรับใครที่เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดรอเลยอืม คำต่อไป มันแน่นอนอืม ดูทรงละถ้าแบบมาสไตล์เนี้ย คำต่อไปบู๊แน่นอนอ่า วันนี้ก็ บ๊ายบาย มินิฮาร์ท